ชื่อ <Lock ing. S 1> ผมแื่ไมค์เรียกผมไมค์เถอะไมค์วาซาสิีินี่คุณดูมอนสเตอร์อิงงั <laughs> ้นเหรอไมค์วาซาสิคิ โอ้ยให้ตายอ้ยอ่ะไม่เห็นท่าครับอผมเห,หยียบเต็มมือผมเลยให้ตายสิเ<ห>ท่าครับเท่าครับเออว่ามึงจำที่หลบที่เดี๋ยวผู้ส่งจีให้ลงโมงข้างใต้อ่ะเดี๋ยวกูออาโอ้ผมโดนมุทานาไทยด้วยครับท่านฮีโรบ่บอสเยีย สูขความเบิกวางไกลพ้นบ้าจริงเทียวใครคิดอีกแล้วเนี่ยว่าเป็นบัสลเยียนอ่ะผมเป็นมิสเตอร์ล็อกเก็ตชื่อผมชื่อไมค์เรียกผมไมค์เถอะไมค์วาซาสกี้นี่คุณดูมอเตอร์อิงกันเหรอให้ตายไมค์วาซาสกี้ไม่ใช่นะถ้าผมสีนี้ผมควรเป็นบลูมากกว่าหรือเปล่าให้ตายเถอะโอ้เสียงคุณ เหมือนเป็นคนที่ใจถึงเฮ้ใช่ไหมคนที่ใจถึงคุณพูดถึงใครอ่ะโอ้ข้าจำผิดเรื่องอโทษทีข้าต้องไปแอสกัปนะข้านัดก,กะทอไว้อย่า,า,าบอกนะ <laughs> ทันดอแปลงร่างลงมากันเหรอใช่ข้าคือดอบ้าหนังเหมือนกันนะข้าไม่ใช่ทอข้าคือดอเข้าใจไหมตรงนี้ ผมขี้เกียจคุยกับคุณจริงๆดีนะว่ามือผมไม่เป็นอะไรเนี่ยให้ตายเถอะเผือบรับหนาบทหน้าไม่ได้แล้วทีหลังก็ลองเอาต๊อกทไมอ่มะือขี้ๆก่อนก็ได้ให้ตายเถอะโอเคครับเหยียบเป็นขี้เลยไอ้คนนี้ใครไว้สับข้าต้องขอตัวก่อนนะท่าน เพราะว่าข้าต้องขึ้นแอสก์ดน่ะเรื่อท่านเถอะแล้วเจอกันสหายไม่เจอกันแล้วกันนะฮะดอลลาร์ไ้ยไอ้กูไปเรื่อยเลยเหี้ยตอนเนี้ย